สวัสดีค่ะ อำนะคะ วันนี้อำจะมานำเสนอเคล็ดลับดีๆนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่ยังมีรอยแตกลายหลงเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวอำจะให้ดูรูปนะคะ หลังจากที่อำคลอดน้องได้หนึ่งเดือนนะคะ ดูรอยแตกลายแบบ เห็นได้ชัดมากนะคะ น่ากลัวมากโหดมาก ก็ทำใจไว้แล้วนะคะว่าจะต้องแตกลายอยู่แล้วนะคะอ่า ตอนนี้นะคะคลอดน้องได้สองปีสิบเดือนแล้วนะคะ ก็ รอยดูจางลงนะคะ สีผิวดูสม่ำเสมอกันนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าอำมีวิธียังไงนะคะ บำรุงผิวด้วยอะไร นี่ค่ะ นี่บูสเตอร์วิตามินเข้มข้นแบรนด์อีฟนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของอ่าปรับสีผิวนะคะ แล้วก็รอยดูจางลงนะคะ เดี๋ยวอำจะเปิดให้ดูนะคะว่า เนื้อครีมเป็นยังไง นี่จ้ะ เนื้อครีมนะคะ เขาจะเป็นแบบนุ่มๆหนึบๆแบบนี้นะคะ แต่เวลาทาไม่เหนียว ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย มีกลิ่นหอมนะคะ ซึมไวด้วย อำจะใช้ทุกวันนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จ ทาเลย กระปุกนี้เป็นกระปุกที่สี่แล้วนะคะ ที่อำใช้ บูสเตอร์วิตามินตัวนี้มานะคะสำหรับคุณแม่ที่ท้องแตกลายเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเสียใจนะคะ เรามีวิตามินอ่ะบูสเตอร์วิตามินตัวนี้ช่วยเราได้ด้วยนะคะ ยังไงขอจบการนำเสนอเคล็ดลับดีๆไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ